สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไปเจอแสงเงาตัวหนึ่งมานะครับ ชื่อว่า Lunac Shaders สองจุดศูนย์ หรือว่า Lunac นะครับ เขาเติมตัว C มาด้วยนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับจะรองรับ Vibrant Visual นะครับผมก็สามารถรองรับใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับ หรือว่าล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผม ก็เขาบอกว่าไอตัวนี้นะครับจะสามารถแบบเปิดใช้งานแบบพวกแสงเงาเงาสะท้อนอะไรอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับคนที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าคล้ายๆกับคนที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับผู้ชมเคยเห็นไหมครับแบบคนที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับจะสามารถเปิดแสงเงาได้โดยที่เราไม่ต้องลงแสงเงาก็ได้นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะ ผมก็ไปเจอมาวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็ตัวอย่างก็สามารถไปดูกันได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขารูปนะครับลงมาให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ผมก็มองว่ามันก็จะไม่ได้แบบแสงสว่างจ้ามากอะไรนะครับ แต่ว่ามันดูแบบเรียบๆนะครับ ดูแบบสบายตาดีนะครับ อันนี้ก็อยากจะลองวันนี้เลยนะครับอ่ะผมก็ทำการโหลดไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาโหลดได้ที่ตรงนี้นะครับ ก็นะครับรองรับเวอร์ชันตามนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ ผมก็เวอร์ชันล่าสุดก็มีนะครับ หนึ่งจุดเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับ ก็รองรับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมผมก็อยากลองเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับ เรากลับมาในเกม Minecraft กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลงกันก่อนดีกว่านะครับ ก็สามารถลงตามผมได้เลยนะครับ ถ้าโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมามาที่ global resource ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Lunac Shader นะครับ กด activate ไปได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นก็มาที่หัวข้อวิดีโอนะครับ มาเปิดนะครับ Vibrant Visual ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ จะได้ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกลับไปเลยหน้าแรก อ่ะ แล้วก็ไปดู setting นะครับ ว่าติดหรือยังนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าติดแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ มันจะตั้งค่านะครับ อ้างอิงตาม Vibrant Visual เลยนะ เหมือนกันเลยนะครับ เราตั้งค่า Vibrant Visual ไว้แบบไหนนะครับ นี่แสงเงาที่เราลงเพิ่มเติมก็จะตั้งค่าไว้แบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งตามผมได้นะ อันนี้ผมมองว่าตั้งตามนี้ก็นะครับ สวยละนะครับ อันนี้ก็เขาแนะนำไว้ประมาณกลางๆนะครับ โอเค ไปลองสร้างโลกดูนะครับคุณผู้ชม ว่ามันจะสวยตามคำล่ำลือเปล่านะครับ แบบมันจะมีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ก็นะสวยได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรที่เราต้องเปิดไหมเดี๋ยวผมเปิดคำสั่งสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ขอปิดไปก่อน multiplayer เดี๋ยวแบบมีคนเข้ามาแล้วโหลด shader แล้วคนเข้ามาจะ lag นะครับ ผมยังค่อนข้างหน่วงเลย โอเคก็ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปลองดูเดี๋ยวผมขอแบบตั้งค่า world ก่อนแป๊บนึงนะครับ อันนี้ไหมโอเคมาลองดูครับ ไป let's go ปึ๊บมาแล้วโอ้โห โอ้ โอ้โอ้ข้างลื่นอยู่นะทุกคน นะครับเหมาะกับแบบสเปคต่ำๆนะครับเดี๋ยวผมดูการ render แป๊บนึงนะครับว่าตอนนี้ผมเปิด render ไว้ประมาณไหนนะ โอเคประมาณสิบสองนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนอืม มันไม่ได้ดูสว่างมากครับมันไม่ได้ดูแบบเขาเรียกว่าแบบ เอ่อเขาเรียกว่าไงแบบสวยมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันดูแบบ สบายตานะครับดูไม่ต้องแบบอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าจะมีพวกแสงสะท้อนบล็อกด้วยนะครับเห็นปะ นี่แสงสะท้อนบล็อกต่างๆนะครับผู้ชมดูสังเกตนะครับเห็นปะ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เฮ้ยผมชอบนะเนี่ย เออ ผมชอบผมชอบนะครับ ไม่ต้องสว่างมากก็โอเคแล้วอะนะครับ ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบมือถือสเปคไม่แรงนะครับผมว่าใช้ได้นะครับโอ้ โอ้ใช้ได้ทุกคนดูดิ นี่ครับ โอเคโอเคเลย นะให้ดูแบบชัดๆนะครับ ก็โอเคนะ นะครับไม่ได้เวอร์เกินนะทุกคนมันไม่ได้เวอร์เกิน แต่ว่ามันดูโอเคเลยอะครับ เออใช้ได้ใช้ได้ อ่ะผมให้ดูแบบนี้นะครับ อืมนะโอเคเลย ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ เนี่ยใครชอบแนวแบบ ไม่ต้องมีแสงเยอะนะครับก็แนะนำ Lunac Shaders นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้นะครับรองรับ Vibrant Visual นะครับหรือว่ารองรับของ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผม โอเค ใช้ได้ครับใช้ได้ อืม อืมโอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูไปดูน้ำกันดีกว่าทุกคนไปดูน้ำ ไปดูน้ำดีว่าน้ำจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคหุ้ยน้ำโหน้ำ โอ้โหรู้สึกว่าน้ำนี่จะสวยเป็นพิเศษเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นน้ำจะน่าจะ ใหญ่กว่านะครับไปดูน้ำใหญ่ๆกันดีกว่า นี่ครับบรรยากาศนะครับอันนี้คือเป็นบล็อก เขียวๆนะครับ อ่าพวกสัตว์พวกนี้ก็จะมีแบบเงาของพวกสัตว์ด้วยนะครับพวกม็อบต่างๆเนี่ยมีเงาด้วยนะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่ครับเงาของหญ้าต่างๆนะครับ โอเคนะ แล้วก็เมฆนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ มีนูนๆนิดนึงนะ เมฆมีมิตินะครับ มีมิติมากขึ้นนะครับ ใครที่ไม่ชอบเมฆก็สามารถปรับได้นะ ให้มันแบบน้อยลงก็ได้นะ อันนี้ผมปรับน่าจะมีเดียมไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมดูแป๊บนึงนะครับ ในมีเดียม ถ้าเราปรับแบบโลนะครับ อ่ะ เป็นไงเมฆน้อยลงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันน้อยลงไหมเนี่ย น่าจะน้อยนะ โอ้โห ดูน้ำดิ โอ้โห ดูน้ำดิ น้ำใสมาก โอ้โห น้ำเป็นแบบนี้นะครับ ผู้ชมดูดิ น้ำค่อนข้างดูสมจริงเลยนะครับ โห เห็นตัวปลาเลยครับ โอเค น้ำเป็นแบบนี้นะครับ ใสดี ใสดีนะครับ มองจากด้านบนนี่คือเห็นแบบนั่นแหละ เห็นชัดแจ๋วมากครับ น้ำก็จะแบบดูเคลื่อนไหวประมาณนี้ผู้ชม นี่ฮะ โอเค เฮ้ย ใช้ได้เนี่ยน้ำนะ เดี๋ยวผมเราลองลองดูแบบพระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ตก Sunset โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ เอ่อ ตกนะครับ ตกฝั่งโน้นนะ แต่ตอนนี้คือพระจันทร์กำลังขึ้นนะครับ ก็ท้องฟ้าเนี่ยเหมือนจะออกแบบแนวม่วงๆนะครับ เวลาพระอาทิตย์ตกนะครับ อันนี้ก็ตอนกลางคืนนะครับ กำลังจะเข้าตอนกลางคืนละ โอเค ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ ไม่ได้สวยเกินนะ แต่ว่ามันทำให้เราแบบเล่นดูแบบ smooth smooth ขึ้นนะครับ ไม่ได้เวอร์เกินเลยจริงๆ ของท้องฟ้าแบบออกแนวม่วงๆนะฮะ โอเค นี่ก็จะจะเข้าตอนคืนแล้วผู้ชม นี่ครับ พระจันทร์กำลังขึ้นแล้วนะครับ โอเค นี่ตอนคืนนะ แต่ว่าแร่มันจะไม่เรืองแสงนะครับผู้ชม พวกลงพวกแร่นะครับ จะไม่เรืองแสงนะ โอเค โอ้ นี่ตอนคืนแล้วเนี่ย ดูสว่างมากเลยนะจริง <laughs> ดูสว่างมากจริงนะ ก็น่าจะตามชื่อแหละครับ ลูน่า โอเคนะครับ ลองกลางคืนกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองกลางคืนกว่านี้ Midnight ไปเลยครับ โอเค Midnight โห นี่ตอนคืนเหรอเนี่ย ตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ทุกคน โอเค มีเงาด้วยนะตอนกลางคืนดูดิ เห็นเงาแล้วด้วยนะครับ สะท้อนมาจากดวงจันทร์นะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็นะครับ ตอนคืนนี้สว่างเลยอะ แทบไม่ต้องปักไฟเลยครับทุกคน อ๋อ เนี่ยพระจันทร์เป็นแบบนั้นนะครับ อ๋อ พระจันทร์จะมีแบบเขาเรียกว่าวงรอบๆใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเห็น Star Spider เป็นแบบไหนเนี่ย แดงชัดเลยนะครับ โอ้ ชัดอยู่นะ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ อืม เดี๋ยวลองดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูดิว่าน้ำจะสะท้อนสะท้อนหรือเปล่า อู้สะท้อนนะฮะ ดูดิ โอ้ใช้ได้ ใช้ได้ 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 โอเค อุ้ยสวยอยู่นะ แต่ค่อนข้างจะกิน เอฟ พี เอส นิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอ ขอใหม่ ขอใหม่นะโอ้ โอ้ สวยเนี่ย สวยเลย สวยเลย นะครับ ผมชอบน้ำมากเลยอะ เหมือนมันเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยครับ โอเค ก็ถ้ามาใกล้น้ำค่อนข้างที่จะ เอฟ พี เอส drop นิดนึงนะครับ ส่วนเงาของเราก็นี่ครับ ตามของเราไปทุกที่เลยนะครับ เงาของเรานะ ก็ถือว่าดูสวยเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูใน Nether กันดีกว่านะฮะ ไป โอเค มาแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห ใน Nether นี่ถือว่าแบบแสงแบบสุดยอดมากเลยนะ เอาจริง <laughs> สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวผมต้องทะลุบล็อกไปแป๊บนึงนะครับ อ่า เรามาดูกันครับใน Nether โอ้โห ดูแสงทุกคน ค่อนข้างที่จะได้อยู่นะจริงๆ ดูน่ากลัวเลยอะนี่ครับใน Nether ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ Nether หน้าผมแดงนะครับ แดงไปทั้งตัว โอเค นะครับ โอ้โห ดู ดูแก๊สดิ อันนั้นมันติดไฟเหรอ มันติดไฟหรือว่ามันเป็นแสงแบบนี้ น่าเป็นแสงแบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับ Nether ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ้าวอ้าวอ้าวติดไฟเฉย โอเค ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะเอาจริง นะครับทำได้ออกมาก็ค่อนข้าง เยี่ยมเลยนะ นะครับ ก็ มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้สวยเหมือนตัวที่ผมรีวิวไปนะครับสองสามตัวที่ผมเคยรีวิวไปนะ อันนั้นแบบจะกินสเปคนิดนึงนะแต่ว่าแบบค่อนข้างที่จะแบบสวยนะครับแล้วก็บล็อกมีมิตินะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเน้นแบบ แนว smooth smooth นะครับดูไม่ต้องแบบ สว่างจ้ามากนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่แบบ ชอบแนวแบบเรียบๆนะครับไม่ต้อง หวือหวามากก็โอเคเลยนะสำหรับ Luna Shader นะครับหรือว่า Lunac Shader นะครับก็อ่านในสองแบบนะก็ถ้าใครที่อยากจะลองก็ลองได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมก็เก็บไว้ใช้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับก็ใครอยากลองก็ไปโหลดได้นะครับที่ เอ็ม ซี ดี แอล นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็ไปลงกันได้นะครับสามารถลงในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเอ็ดจุดเก้าสี่ นะครับหรือว่า Minecraft บนมือถือนะครับเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากผมลองแสงเงาตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ